สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้พศกับสิพาพี่พาน้องไปกราบนมัสการปู่ธุดงค์ปลดหนี้ครับ มื้อนี้เพิ่นมาโปรดถึงบ้านเลยเด้อครับพี่น้อง FC ครับ ส่วนปู่เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC ครับ เข้ามาฟังเบิ่งนำกันครับพี่น้อง FC ครับ กราบนมัสการปู่
อ่า
โอ้บ่พ้อปู่โดนเนาะ
อืม
งวดเบิ่งหนึ่งปู่กะ ให้ตรงๆเลยบ่ปู่
แล้วหันมัน
ได้ตัวใด
บางหันมันได้05ได้บ่หัน
งวดเบิ่งหนึ่งได้05
บ่ได้ลงคลิปปู่เนาะ
ได้05เลขให้เขาเจ้าไว้มันมี5มี3มี0มี7มันก็ติด0คือเก่านั่นล่ะ
มี5มี0มี7บ่งวดเบิ่งหนึ่งปู่ ติด0คือเก่า
0วันนี้มันถ่ายคู่มันต้อง มี06 04 08 02วันนี้ละ
บาทนี้ปู่งวดนี้บาทหนึ่ง
มันได้06 04 02 08ติดข้างบนเลขข้างบน ติดบนเลขล่างได้11กับ01
เลขล่างได้11กับ01อันนี้เป็น
เลขล่าง
ปู่เว้าอัน ขออนุญาตปู่เว้าเลขหลักให้ฟังก่อนนะปู่
เลขหลักมันมี8มี2มี5
มี8มี2มี5อันนี้คือหลักมันบ่ปู่
เลขวันอาทิตย์เนี่ยมันมี07กับ14เลขท้ายคู่ข้างบน
เลขวันบาดนี้
บ่เลขวันของมันน่ะ เลข2ตัวน่ะ
อ๋อเลขวัน
มี 07กับเป็น14
มี07กับ14
ท้ายคู่งวดนี้ข้างบนข้างล่างท้ายขี้
07กับ14
เฉพาะข้างบนมัน
เฉพาะบนบ่ปู่ บนมาถ่ายคูณบ่ปู่
ท้ายคู่งวดนี้
07กับ14เลข2ตัวบน แต่ว่าเลขหลักมันมี825ติปู่
825
แล้วนี่ตัวประกอบมันได้ปู่บัด
ประกอบมันก็ได้11นี่แหละ11ถ้าก็ได้0ได้107 104จังซี้108สินะ106 102ไปสินะ
ตัวหลักร้อยของปู่นี่เอาหนึ่ง
มันได้ 1งวดนี้
มาใส่
หลักร้อยเป็น1ติปู่
ได้1
หลักร้อย1เขียนไว้
1เอา104ก่อน
104
106บัดนี้
106
วันนี้108
108
เลขท้ายคู่102เลย
102บ่ทันล่ะปู102
เลขพวกนี้เลขอันท้ายเลขข้างบนข้างล่างท้ายขีก
ข้างล่างท้ายที่
มีมันได้11กับ01
11
ล่าง
กับ01ล่างมาขี่เนาะปูเนาะท้าย
ล่างไม้ขีกคือเขา
ล่างท้ายขี่
มันสลับกัน บางหันว่าล่างอัน ว่าล่างท้ายคู่ได้บางหัน
ปู งวดวงหนึ่งน่ะบ่
มันได้18กับ16ได้บางหัน
งวดวงหนึ่งได้18กับ16ติปู วันนี้ท้ายขี่
ไม่ออก 16
มี11กับ01เท่านี้บ่ปู
ข้างล่างมี2ปู
สีแดง
เอาเพื่อนเลข3ตัวมันมีอยู่3หางบ่ปู3หางหรือเท่าใดที่ ปูให้มา
ใช่แล้วครับว่าเลขกันเลขติดหนึ่งมันมี
โอ้มี4หาง3ตัว
114มันสิล่ะ ใครว่าหนึ่งหนึ่งใครมันติดหนึ่งมันติด14 18 16 12เป็นสินะเลขนะ
อ๋อเพราะว่าเลขบนมันสิมาจังซั่น บนท้ายคู่เนาะ
1114ข้างล่างมัน คุณเฮ็ดแล้วมันได้09เห็นบ่ มันติด09บางทีมันออกฮอด06มัน06เด้มันกลับหัวกลับหางสิ
งวดใดปู
วันนี้แหละ มันได้09เด้
09 09บนหรือล่างปู
คันเป็นลักษณะมันก็เป็นล่างนี่แหล้วมันถ่ายคลิปเนาะ
เอามาใส่ล่างพี่เนาะ
09
09งามอยู่ปู
09
ต้องวงกลมให้เขาเจ้า09กับ01
ตัว 09 กับ 01
09 กับ 01
วงกลมให้เขาเจ้าข้างล่าง ข้างบนสองตัวในวงกลมให้เขาเจ้านี่07กับ
กับ14
07
14
ฮะ
014ไหม
14
07กับ14เออนั่น ข้างบน
บน
ข้างล่าง มี11มี01 09
เท่านี้เห็นบ่ปู่
เท่านั้น
มีสามหาง
เอาให้ปู่เบิ่งดูถือบ่อันนี้เลขหลักปู่บ่นี่
แม่น
เลขหลัก
เขียนไว้ก่อน
เลขหลักนี่เอาไปใส่หยังปู่บัดนี้
บ่ใส่หยังเอาซื้อตรงๆเลย
ซื้อตรงๆให้เพิ่นซื้อไปเลยคืองวดบางหันเนาะปู่เนาะ
ซื้อตรงๆไปเลย
โอ้เลขหลักนี่ ให้ซื้อใส่กันเลยมันบ่ปู่
ซื้อตรงๆเลย
2 5นี่ก็ได้ ซื้อสามตัวเลยตัวนี้ครับ
ซื้อสามตัวเนาะ
825เลยตัวหันปู่
งามงามอยู่ เลขหลัก
เลขหลัก
อยู่กันนอนเขาเคยโกงเขาเด้อถือสามตัวนี่
ปูเลขปูหาละงวดนี่เปียงเปียงโลดดิ
เดี๋ยวมาให้ปู่เบิ่งดูมันถูกต้องบ่
เอาถือบ่เอาปูเบิ่ง
ปู่ขออนุญาตเด้อ แม่นบ่ปู่
เลขข้างบนท้ายคูนี่นะท้ายคูหมายถึงว่า แต่ว่าท้ายคูนี่เนาะมันได้ เลขถ้าติดศูนย์เนี่ยมันจะมี04 06 08 2ตัว02ถ้าเลขมาหนึ่งเนี่ยมันจะ มีหนึ่งมี14นี่ เลขข้างบนมันมีสองคูหนึ่งมี07กับ14แล้วเราหลักร้อยใส่11ไปใส่หลักร้อย114จังซี้
โอ้มันสิเป็น114กับ107เนาะปูเนาะ
แต่ว่าเลขข้างล่างมันมีสามคู่มี11มี01มี09ล่าง เฉพาะซื้อสองตัวไปเลย
ปู่ถ้า เลขหลักนี่ซื้อนำกันเลยบ่ปู่
ซื้อตรงๆเลยซื้อโต๊ดเอา
ซื้อตรงๆคือ 825นี่บ่ปู่
ซื้อตรงๆเลย
825
ซื้อตรงๆ
สองตัวบนนี่วงกลมให้เลยแม่นบ่ปู่
สองตัวนี่ เลขค่าเขาซื้อหลักของมันเนี่ยมันถ่ายคูบ่ ถ่ายคูข้างบน ข้างล่างถ่ายชีก
ครับผม
ถ่ายชีกก็มี11มี01มี09เด็กมันบ่หนีศูนย์เด้ เด็กมันบ่หนีไปไกลดอกกันมันออก05หรือว่า05 04 06นั่น
เลขจังได้ก็มีศูนย์บ่ปู่งวดนี้
ติดศูนย์ให้เก่าอยู่เนาะ
ติดศูนย์คือเก่า หนึ่งก็มาศูนย์ก็มาติปู่ หนึ่งก็มาศูนย์ก็มา บาดนี้เน้นบนนี่
นี่บนนั่นท้ายคูท้ายคูหมายถึงว่าท้ายคูจังซี่นะ ท้ายคูนี่เจ้าซื้อ14ข้างบน18ข้างบนจังซี่นะ12ข้างบนจังซี่นะ
อ๋อครับครับ แต่ว่าล่างนี่ท้ายขีด
แล้วว่าท้ายจริงเจ้าไปหาจับลอตเตอรี่ไว้
หาหยิบจับลอตเตอรี่เลยติปู่
กับเลขรางวัลที่1 825นี่ เอา
ครับ นี่แล้วตัวนี้ ปูถา เลขหลักนี่ซื้อน้ำกันเลยบ่ปู
ซื้อตรงๆเลย
ซื้อตรงๆคือ825นี่บ่ปู
เขาวัดปั๊บก็ปิดใส่กุญแจปั๊บไว้
ปูขออนุญาตครับ เลขนี่ตัวเน้นตัวหนักคือตัวใดกับปูนี่
เลข
บน
ข้างบนติดศูนย์
ครับ
มันติดศูนย์มันบ่ฮู้จักว่าตัวใดแต่ว่ามันท้ายคู่นี่นะ
ถ่ายคู่
มี02 04 08 06เป็นสี่นะ
ครับ แต่ว่าปูบอกให้วงกลม07กับ14เห็นบ่ครับผม
แต่ว่าบัดนี้เลขข้างล่างนี่มันมีแต่มันได้11กับ01อันนี้ลดไปที่ดอก
11กับ01
เฉพาะ
แล้วก็09ติปู
09มันได้09
อืมครับ
แต่มันที่ตรงกันนี่งวดนี้ข้างบนก็ได้11ข้างล่างก็ได้11
ครับผม
ลดลงไปให้ซื้อดอก
ปูลดลงให้ติครับ ครับปูท้ายคลิปแล้วปูมีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมนิมนต์เด้อครับ
บ่มีหยังแล้วไอ้ที่กัน หาเทียมีหนี้มีสิน ก็ไปซื้อแล้วก็ไปหาใช้หนี้ใช้สินเขาเนี่ย
เอาไปปลดหนี้อย่างเดียวเนาะปูเนาะ
ต้นนี้ พระมันก็บ่แม่น พระลำพระรวยเด้พามาโปรดมาผายอยากให้ ญาติโยมใช้หนี้ใช้สินใช้หยังก็ซื้อเด้ บ่แม่นสิไป เป็นมหาเศรษฐีคือเขาเจ้าบ่เฮ็ดคือแต่ก่อนแต่ก่อนนี่ก็สิพอกันดิน
ครับก็
ปีละ40วัด50วัดบ่เฮ็ดจังซั่น
ครับผม เอาถ่ายคลิปแล้วก็กราบขอบพระคุณปูหลาย ๆ เด้อครับ
เอาเจริญเจริญ
ครับสาธุสาธุ
ดวงไปดวงมัน ผู้ใด